สวัสดีค่ะ แฟนๆทุกคนนะคะ ใครที่ ติดตามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะพฤหัสที่แล้วนะคะ ที่โฟมาไลฟ์กันให้ดูนะคะ แล้วก็ มีจุดจุดหนึ่งเลยที่สังเกตเห็นได้ชัดมากๆในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือสิวนั่นเองค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ แต่วันนี้มันไม่มีแล้ว <laughs> ใช่สิวที่ตรงนี้ที่เม็ดใหญ่มากๆเลยทุกคนแบบเห็นปุ๊บแล้วก็ทักพี่โฟมีสิวสิวขึ้นอะไรอย่างงี้ เชนก็เลยแบบว่าโฟ เอายาแต้มสิวไปทาซะ โฟก็เลยได้เอาหลอดนี้นะคะ ไปใช้ก็ลองดูว่าสิวจะยุบหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยสิวเป็นตรงนี้แล้วเป็นหัวหนองเลยนะคะ ก็เลยแต้มไปทุกสี่ชั่วโมงเลยนะคะ อืมประมาณไม่ถึงสองวันสิวเม็ดนั้นก็ยุบไปเลยนะ ยุบหายไปเลยแล้วก็นี่ดู ไม่ทิ้งรอยเลยค่ะ เห็นเปล่าไม่รู้นี่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครแบบหาว่าโฟโมนะ ย้อนกลับไปดูของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่สิวขึ้นตรงนี้แล้วก็ทานี้ไปนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิวนะคะ ใครที่ชอบเป็นสิวสิวหัวหนองเนี่ยโฟเป็นบ่อยมาก ก็แต้มไปเลยนะคะ อันนี้แต้มได้บ่อยนะคะ ทุกสี่ชั่วโมงเลยนะคะ หรือว่าก่อนนอนก็ได้แต้มทิ้งไว้ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกว่าสิวเนี่ยที่มันเป็นหัวหนองรู้สึกว่ามันแห้งแห้งขึ้นนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสิวเนี่ยลองใช้นี่เลย ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ก็สั่งซื้อได้แล้วนะคะ ที่นี่เลยเห็นไหมที่พิมพ์อยู่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ <laughs> ถ้าเกิดคุ้มนะ ถ้าเกิดเราทาไปแล้วแบบหน้าเราสวยขึ้น แบบนี้ <laughs> โอเคค่ะ ตามนี้ก็หลายคนถามว่าใช้อะไรก็เลยบอกนะคะ อันนี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย